เป็นไรเพื่อน
มึงรู้ไหมข้างหน้ากูใคร
โมเด็ม
ที่เขาบอกว่าเป็นราชายิงหัว แต่วันเนี้ย มันจะโดนกูยิง แล้วพอเรามันโดนกูยิงปุ๊บมันจะได้ยินเสียงเขาว่า จอกจอกเดี๋ยวเพื่อนลองดูนะเพื่อน มาดิ
โอเคเพื่อนเอ้ยไอคนดู
โมเด็มกด 1โมชาร์กด2
อืม
Think about the memories of us just standing outside, trying to live our life, trying to live it until we die. Never realize all the demons in your life. Never thought you would go and commit suicide. What's wrong with that?
ไอ้เหี้ยขำอะไรไม่รู้นะมึงอ่ะ
What's wrong with me? Why the fuck you ain't take a step back and let me fucking breathe? Did you really have to hurt me?
ไอ้นี่มันไข่เดี๋ยวมันแหลมจังวะไอ้เหี้ยมึงมาดิ
Put me 10 feet underneath. Look right into my eyes and tell me you believe me.
เหมือนมึง เก่งมากอ่ะ นี่ไงแดง ไอ้เหี้ยมาดิเก่งมากก็ต้องโดนอย่างนี้แหละครับ หิวกล้องไงอยากได้กล้องไง
คือแบบกูเห็นแบบคนดังๆมาห้องกูทีไรอ่ะกูโดนเขาตบตลอดเลยมันเป็นอะไรวะเพื่อน
กาก
อะไรนะ
เขาโหดไงเพื่อน
อ๋อเขาโหดเหรอนี่ไงมันอยู่ข้างหน้ากูแล้ว
ตัวกูไอ้ชัก เอ้ย
โมเด็มใช่ไหมเอาใหม่ดิกูว่าเมื่อกี้แม่งแปลกๆว่ะ
Baby, you don't need no one else. Sitting feeling what I felt. I don't know if I'm in heaven or if this is really hell. I'm having trouble listening, baby. I think I need help. You can treat me like I'm garbage, but I'm already in hell.
ชิคเก้นไหมครับก็ดูว่าดิครับเมื่อกี้หมาป่าเดียวดายยิงไง ไม่มีใครไปกับกูสักตัว เอามาดิอันนี้อยากโดน
Like, why do you even talk to me?
ร้องอะไรครับ
น้องอยากรู้ไหมครับว่าน้องเจออะไรเมื่อกี้
I know that I will
น้องอยากรู้ไหมครับว่าน้องเจอกับอะไรเมื่อกี้
โอ้ยมันยิงแข่งกูเป็นขี้เลยว่ะ มันอยู่พีคเพื่อน
ได้
อุ้ยมันยิงอีกแล้วเพื่อนเอาอีกแล้ว
มาเถอะเดี๋ยวมันจะมาป่าเดียวดายกูมึงทำ
โดนบวกเวลาครับกูยังลง stream ไม่ได้ ไอ้แทนโอโนโมยังตายอ่ะ
เป็นไรเพื่อน มาดิ
มา
หมาป่าเดียวดายเจอกับโมเดม
ดิ เฮ้ย เฮ้ย
มันโดนได้ไงอ่ะ
เฮ้ยสามหัวด้วย ไอ้อะเรียบร้อยหมาป่ากลับเข้าคอกหมู
ได้มันเหม็นไว้ไอ้เหี้ยเปิดเพลงอะไรเพื่อน
เปิดเพลงเอ็กเพื่อน
เดี๋ยวกูเปิด stream แป๊บ จะได้ยินเสียงเพลงด้วย
We never thought we would notice all of our feelings, emotions that we can't hide, and we show and we know that it's too hard to live life with these.
มาเป้มาเป้ มา stream หรือขายลอตเตอรี่ครับ
หุ้ย เชี่ยมันยิงบีมชาร์ก
ไอ้ลาดใหม่ไม่ได้เพิ่งซื้อโอเสียไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เมื่อวานไอ้เหี้ยเมื่อวานแม่งกูโคตรอายคนดูทิ้งไว้แล้วกูเอามือไปกดโดนโดเรมอนแม่งไอ้เหี้ยเอ้ยกูลืมอ่ะ
เฮ้ย อ๋อคือมันโดนมอนอยู่
เปิดอยู่อ่ะไอ้เหี้ยเอ้ยกูโคตรอายอ่ะ
เฮ้ย
ล้อกูอ่ะไอ้เหี้ยว่าดูโดเรมอนอ่ะ
เฮ้ย ไอ้เหี้ยนี่บ้าจัดเลยไอ้เหี้ยนี่มันยิงเอายิงเอาเลยเพื่อน
มีเหรียญหมื่น